วิธี ตัดไหมด้วยตัวเองนะครับ เริ่มแรกก็คือว่า เอาแอลกอฮอล์นะครับ เช็ดตรงบาดแผล วนออก ให้เกินสองนิ้วนะครับ วนออกให้เกินสองนิ้วบริเวณแผล เสร็จแล้ว ก็ เอาแอลกอฮอล์นะครับเช็ดตรง เช็ดตรงบาดแผล เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ ไหม ที่จะเย็บนะครับ ในกรณีที่แผลยาวมาก ไม่แน่ใจว่าแผลติดสนิทไหม ให้ตัด หนึ่งอัน เว้นหนึ่งอัน วิธีตัดไหม ต้องตัดที่ปมนี้นะครับ ใช้คีม ดึง แล้วก็เอากรรไกรสอดเข้าไป ต้องตัด แบบนี้เพราะว่าจะไม่ให้เส้นไหม นี่หนึ่งเส้นนะครับ เสร็จแล้ว ดึงออกนะครับ วิธีดึงออก ต้องเอากรรไกร แนบที่ปากแผลเพราะว่าระหว่างปากแผล มีการจิกกัด หนึ่งเส้นนะครับ ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับแล้วก็ดึงไปเรื่อยๆจนหมดเพราะว่าไม่สะดวกเพราะว่าถ่ายเองนะครับ สวัสดีครับ